วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงบทบาทและหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนในชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านสมคิดจันทมฤกนะอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
บทบาทหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับชื่อก็สื่ออยู่แล้วว่าเป็น กรมที่มีหน้าที่ในการพัฒนาชุมชน
ครับ
ภารกิจหลัก2เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องที่1ก็คือในเรื่องของการ ทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับ
ส่วนที่2ก็คือการ สร้างให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ทำยังไงชุมชนจะสามารถที่จะ มีความรักมีความสามัคคีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในระดับพื้นที่มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาในพื้นที่นั่นก็คือเป็นภาพใหญ่ของทางกรมการพัฒนาชุมชน
ครับ สถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชนอย่างไรบ้างครับ
ในช่วงของที่มีสถานการณ์โควิดตั้งแต่ปี 2563 63 64 แล้วก็มาต่อจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ก็ส่งผลกระทบหลายเรื่องนะครับกับทางพี่น้องประชาชน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจของพช.หมดเลย
อืมครับ
ก็คือทำยังไงให้เศรษฐกิจฐานรากเดินได้ทำยังไงให้ชุมชนเข้มแข็ง ในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือว่าทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ได้
อืมครับ
อยู่ให้ได้ก่อน โครงการที่สำคัญที่จะยกตัวอย่างนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นพช.ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ในเรื่องของการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารคืออย่างนี้ครับ ในเมื่อคนเราเนี่ยเดินทางไปซื้อของในตลาดก็ไม่ได้ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย ก็เลยส่งเสริมบอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่น้องปลูกพืชผักที่บ้านตัวเอง
อืม
เป็นการสร้างความมั่นคงในยุค New Normal ที่ไม่ต้องเดินทางเข้าไป แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระ ลดรายจ่ายในการที่ต้องไปซื้อผักซื้อ ของที่ในตลาด เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของกองทุนครับ เรามี กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สตรีเนี่ยสามารถที่จะรวมกลุ่มกัน3คนก็จะมากู้เงินเพื่อที่จะไป พัฒนาอาชีพ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้เหลือเพียงร้อยละ 0.01 เองครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงพช.เนี่ยคนจะนึกถึง OTOP เรามีเครือข่าย OTOP เยอะมากทั่วประเทศเนี่ย แต่ว่าพอช่วงโควิดขายของไม่ได้
อืม
ก็เลยนำวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เนี่ยก็คือขายของทางออนไลน์ครับ
ออนไลน์ครับ
ก็เลยไปใช้วิธีไปให้ความรู้ ทำยังไงเมื่อเขาขายของออนไลน์ได้แล้วเนี่ยนะครับ โดยทางกรมการพัฒนาชุมชนเองก็ได้นำเรื่องนี้ เข้ามติครม.เลยครับบอกว่า
อืม
ขอให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยได้ ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนผ้าไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการสวมใส่ผ้าไทยเนี่ยปริมาณตลาดที่ต้องการผ้าเยอะมากยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับทุกท่านคงเคยได้ยินโครงการโคกหนองนาเป็นโครงการที่ต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนนะครับเป็นโครงการที่ต้องการที่จะให้บริหารจัดการพื้นที่ให้มี สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำแล้งในเรื่องของน้ำท่วมให้มีน้ำใช้ตลอดปีแล้วก็สามารถปลูกพืชผักต่างๆได้เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเอามาเป็นรูปธรรมเกี่ยวกับพื้นที่ที่เรียกว่าโคกหนองนาทั้งหลายทั้งปวงที่พูดถึงก็คือในเรื่องของการ แก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากและก็ชุมชนเข้มแข็งในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับ
ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับมีเป้าหมายหรือวางอนาคตอย่างไรบ้างครับ
การทำงานของภาคราชการในโดยรวมเนี่ย
ครับ
ก็จะมีความท้าทายมากขึ้นการสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
การสร้างความยั่งยืนเนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้เราก้าวเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วแล้วก็ในอีก ไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีผู้สูงอายุถึง1 ใน 3ของประเทศ ตรงนี้ครับก็จะส่งผลต่อการสร้างความเข้มแข็งกับชุมชนเป็นความท้าทายของกรมการพัฒนาชุมชนตรงนี้คือความท้าทายที่จะทำให้การก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยคนของเราเองคนพช.เองเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันเองเนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ให้ท่านฝากนิดนึงถึง คนที่ดูอยู่หรือชุมชนที่ดูอยู่นะฮะในส่วนของตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับ คืองานของเราเนี่ยก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ความท้าทายในอนาคตที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายที่เราจะต้องทำงานร่วมกันแต่ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าเราสามารถที่จะ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้จนเป็นวิถีชีวิต ให้ได้นะครับก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่อยู่ด้วยความพอเพียงมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถที่จะทำให้เราเดินต่อไปได้ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกสถานการณ์ ที่จะมาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นไปยังไงก็ตามนะครับพัฒนาร่วมกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทางเรานะครับก็ได้เข้าใจนะครับถึงหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนในส่วนของตรงนี้ครับทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณท่านสมคิดจันทมฤกมากๆนะครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการนะครับผมขอบคุณมากครับ